สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่กำลังรับชมช่อง เลขเด็ดพ่อนุพารวย วันนี้แอดมินก็จะได้พามาติดตามแนวทาง สูตรพ่อสมานพารวย แม่นมากๆนะครับเข้ามา18งวดต่อเนื่องเลยนะครับแตกต่อเนื่องวันนี้แอดมินก็จะได้พามาตามต่อนะครับ ว่าพ่อสมานงวดประจำวันที่16กรกฎาคม65นี้จะเป็นตัวไหนนะครับไปติดตามกันเลยครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ตัวเลขที่ออกมาไม่แน่นอน 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ได้น้อ FC พ่อสมานก็จะได้ทั่วหน้าทั่วตากันเนาะบางหันพ่อสมานกับปล่อยไป งวดบางหัน FC ก็สิได้เบิดสุผู้สุคน แต่ว่างวดนี้กับพ่อสมานก็สิปล่อยให้ใหม่แต่ว่าพ่อสมานกับงวดบางหันพ่อสมานกับปล่อยไปชุดแรกเนาะนี่ชุดนี้มือวันที่1กรกฎาคมเนาะนี่เนาะให้เบิ่งนี่เนาะพ่อสมานปล่อยไปชุดแรกมือวันที่1นี่ ก็เข้าปังๆทั้งล่างทั้งบนแล้วนะครับเนาะนี่ แล้วงวดนี้พ่อสมานก็ได้มาเขียนเป็นสูตรของพ่อสมานพ่อสมานก็ได้มานั่งอธิษฐาน มาอธิษฐานแล้วก็มานั่ง ภาวนาเบิ่งว่าขอเพิ่นพอดี พอ สมานพารวยก็มานั่งเบิ่งมื้อคืนก็พ่อสมานกับฝันเลขชุดนี้พ่อสมานเขียนไว้วันที่16กรกฎาคมนี่อธิษฐานว่าคันมันสิเข้าอีกสูตรของพ่อสมานนี่ คันสิเข้าอีกก็ให้ลูกฝันดีฝันดีเมื่อคืนพ่อสมานกับฝันมานั่งกรรมฐานแล้วพอ สมานพารวยกับมานอนตี 3ก็มาฝันบานเนี่ยก่อนจะแกล้งฝันเห็นพญานาคเพิ่นก็มาหาคือเก่า เพิ่นเพราะว่าผมก็เป็นสายพญานาคเนาะเป็นลูกหลานพญานาคพ่อสมานพารวยนี่ก็เป็นลูกหลานพญานาค ผมก็ที่ฝันเกี่ยวเพิ่นอธิษฐานคืองวดมหันละว่าคันสิออกตัวนี้ มือเลขสิออกพ่อหมานกับฝัน พ่อหมานกับฝันเห็นพญานาคเป็นโตบักใหญ่โตซ้ำกล้วยยาวเป็นกิโลสีแดง เหลียงคือทองนี่บาดนี่เพิ่นคดโตจังซี่คดโตเป็นผมก็เว้าสู่แฟนผมฟังว่าเอ๊ะข้อยเห็นพญานาคมันคือเป็นโคดแนวนี่เป็นเหล็กเกตหรือเหล็กหนึ่งอะนะที่จริงมันก็เป็นเกตหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าผมก็ว่ามันเกตศูนย์ แต่ว่างวดนี้พ่อสมานพารวยก็ได้ขอเพิ่นแล้ว งวดวันที่16กรกฎาคม2565พ่อสมานก็สิเอามาปล่อยเป็นแนวทางให้ FC เบิ่งเป็น อันนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้พ่อสมานก็ให้แนวทางไปใช้วิจารณญาณเบิ่งนะครับเด้อไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้พ่อสมานก็สิปล่อยไปงวดนี้วันที่16เด็ดๆเด้อครับเด้อพ่อสมานก็สิปล่อยวันที่16กับพ่อสมานก็สิให้ตัวนี้เด้อเป็นงวดวันที่16แต่ งวดที่20ที่ขั้นเข่างวดคืองวดที่20แต่ว่าพ่อสมานก็คิดว่ากับเข่าคือเก่าเพราะว่าพ่อสมานขอบารมีปู่เพิ่นแล้วปู่เพิ่นเหยียบเพิ่นย่ำให้แล้วคืองวดบางหันพ่อสมานก็ไปขอเพิ่นเพิ่นก็เหยียบย่ำให้ มันบ่เข้า8คำ15คำเพิ่นก็มาเข้าเลขสูตรของลูกนี่ลูก ขอกับปู่พญานาคนี่แต่ว่างวดนี่พ่อสมานก็มีแนวทางให้สิให้ไปพ่อสมานที่ปล่อยไปชุดเดียวเด็ดๆงวดนี้ก็คือ573นะครับเนาะแล้วก็2โตกะ73 72 75 54ตัวกันมันก็มีอยู่55กับ44กับ25นะครับเนาะ พ่อสมานมากตัวใดก็ผู้ใดติดตามพ่อสมานก็คือสิฮู้ว่าพ่อสมาน มีเฮ็ดให้จังใดนี่ก็คือสิฮู้ผู้ติดตามพ่อสมานมา19งวดว่าพ่อสมานเฮ็ดแบบใดคือสิฮู้ว่าพ่อ สมานพารวยมากตัวใด งวดนี้ปังๆเด้อครับเด้องวดนี้ FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมนี่ก็ สิมีโชคมีลาภ ตัวที่ผมวงกลมไว้เบิ่งเด้อครับเด้อตัวพอคือพ่อสมานมาคือพ่อสมานวงกลมตอนวันที่2พฤษภาคม42พ่อสมานกับวงกลมจังซี่ไว้ แล้วก็งวด96พ่อสมานกับวงกลมแต่ว่างวดนี้วันที่16กรกฎาคมพ่อสมานกับสิวงกลมไว้พ่อสมานมากตัวใด FC ผู้ใดเขามาเบิ่งมาชมพ่อสมานติดตามพ่อสมานมา19งวดคือสิฮู้เนาะว่าพ่อสมานเฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใด FC คือสิฮู้เนาะเพราะว่าพ่อสมานกับมานั่ง กรรมฐานเบิ่งแล้วว่าขอเพิ่นแล้วว่าครับบานสรุปตัวเลขแล้วก็คือที่เห็นน้อง FC พ่อสมานพารวย อย่าลืมกดติดตาม8คำก็ที่หาคำพ่อสมานพารวยท้ายสุดนี้พ่อสมานพารวยก็ขออนุโม ให้ FC พ่อสมานจงมีแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดก็ตรงความปรารถนา
แอดมินก็จะสรุปสูตร พ่อสมานพารวยให้นะครับก็คือ3ตัว ให้มา1หางนะครับ เด็ดๆเน้นๆกันเลย5 7 3ส่วน2ตัวนะครับ7 3 7 2 7 5 5 4 5 5 4 4และ25นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากพ่อสมานพารวย เอาละครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะขอตัวลาไปก่อน โชคดีมีชัยร่ำรวยกันทุกคนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ